สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ค่ะเก๋จะพาพี่น้องนะคะ มาติดตามผลเกี่ยวกับการปลูกหญ้าในแปลงนาค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เก๋กำลัง พาพี่น้องมาดูที่แปลงหญ้าแพงโกล่าค่ะ เป็นแปลงหญ้าที่ปลูกในช่วงฤดูแล้งนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตเป็นอย่างดีนะคะ แต่สำหรับฤดูฝนค่ะ แพงโกล่าจะมีน้ำขังนะคะ น้ำขังระดับนี้ตลอดค่ะ นี่นะคะก็ถือว่าในระดับที่เยอะนะคะ มันไม่สามารถระบายน้ำออกได้ค่ะ แต่ข้อดีของหญ้าแพงโกล่าก็คือเขาจะไม่ตายนะคะ แต่ให้ผลผลิตน้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มตัดนะคะ โดยการตัด เหนือผิวน้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะตัดไปให้น้องวัวกันค่ะ พี่น้องท่านไหนที่จะปลูกใน แปลงนานะคะ ก็อยากจะให้ทราบข้อมูลตรงจุดนี้นะคะว่าในช่วงฤดูฝนถ้าเราระบายน้ำออกไม่ได้นะคะ ถ้าปลูกในพื้นที่ที่ ไม่มีที่ระบายน้ำมันจะเจอ ปัญหาแบบนี้ค่ะ ก็คือหญ้าจะไม่แตกกอ แล้วก็หญ้าจะไม่เขียวงามนะคะ เพราะว่าน้ำขังจะออกใบเหลืองๆนะคะ พี่น้องคะ นี่จ้ะ ฉะนั้นถ้าจะปลูกในแปลงนาควรเลือกแปลงที่ระบายน้ำได้นะคะ จะให้ผลผลิตดีในช่วงฤดูฝนค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นห่างๆประมาณนี้นะคะ แปลงเดิมนะคะ ที่งามๆที่เก๋พาดูตอนฤดูแล้งค่ะ ต่อไปค่ะพี่น้องคะเราจะมาดูที่ แปลง หญ้ากินนีกันบ้างนะคะ หญ้ากินนีก็เช่นกันค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแปลงหญ้ากินนีในฤดูฝนนะคะ ในแปลงนานะคะ เป็นกินนีบอมบาซ่าค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องคะอันนี้ตัดได้1อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่า ใบนะคะ ยอด แตกได้นิดเดียวค่ะ ปกติถ้า1อาทิตย์นี้ยาวแล้วนะคะ ก็ยังได้ขนาดนี้ค่ะ แต่เขาก็ไม่ตายนะคะ มีน้ำขังพี่น้องดูนะคะ น้ำขังแบบนี้ค่ะ ไม่ตายนะคะ แต่ให้ผลผลิตน้อยมากค่ะ นี่นะคะก็อยากนำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบนะคะว่าในช่วงฤดูฝน ถ้าใครจะปลูกหญ้าไม่ว่าจะหญ้าอะไรนะคะหญ้าชนิดไหนนะคะ มันจะให้ผลผลิตน้อย เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าคาดหวังนะคะ อย่าคาดหวังในช่วงฤดูฝนค่ะ ควรมีหญ้าอื่น สำรองในช่วงฤดูฝนนะคะ ถ้าใครคิดจะปลูกในแปลงนาค่ะ เหมือนของเก๋ตอนนี้ก็คือไม่มีผลกระทบเนื่องจากว่าเก๋มี หญ้าเนเปียนรกจักรพรรดินะคะ ซึ่งปลูกไว้บนเนินนะคะ ไว้รองรับเก๋ก็เลยไม่ซีเรียสในส่วนของแปลงนาค่ะ อันนี้ก็เนเปียของเราก็งามนะคะ ตัวนี้ช่วงฤดูฝนเก๋ก็จะ เปลี่ยนมาเป็นหญ้าเนเปียนรกนะคะ ให้กินนะคะ แล้วก็ตัด หญ้าคันแทนานะคะ ตามคันนามาเสริมค่ะ หญ้าธรรมชาติมาเสริมด้วยนะคะ นี่ค่ะโอเคนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็อยากจะบอกพี่น้องว่าถ้าท่านไหนจะปลูกหญ้าในแปลงนานะคะ ควรมีหญ้าสำรองในช่วงฤดูฝนค่ะ เพราะว่าฤดูฝนนี้ หญ้าในแปลงนาจะให้ผลผลิตน้อยค่ะ วันนี้ก็เจอกันสั้นๆนะคะ พี่น้องคะก็ฝากไว้ค่ะ ปลูกหญ้าในแปลงนา ควรมีหญ้า สำรองในช่วงฤดูฝนค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงเกิดคำถามมาจากพี่น้องนะคะว่า ถ้ามันได้ผลผลิตน้อย แล้วมันจะคุ้มไหมถ้าเราปลูกในแปลงนานะคะ อันนี้เก๋บอกเลยนะคะว่า สำหรับความคิด ของเก๋นะคะ เก๋ว่ามันคุ้มนะคะ ทำไมถึงว่าคุ้ม คุ้มเนื่องจากว่าในช่วงฤดูแล้งมันยาวนานกว่าฤดูฝนนะคะ ขอแค่ให้หญ้าเราไม่ตายนะคะ ฤดูแล้งเขาก็จะกลับมาให้ผลผลิตเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเก๋คิดว่า ปลูกในแปลงนา คุ้มนะคะ คุ้มต่อการลงทุน เพราะว่าช่วงฤดูฝนแค่ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ แต่ฤดูแล้งประมาณ 8 เดือนค่ะ ดังนั้นเก๋จึง กล้าที่จะแลกนะคะ ในช่วงฤดูฝนเพื่อให้ได้ผลผลิตในช่วงฤดูแล้งค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องคะวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องคะก็พิจารณาเอานะคะ ว่าจะปลูกในแปลงนาหรือจะปลูกบนเนินนะคะ ก็อยากให้ทราบข้อมูลผลดีผลเสียตามนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ